สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอ้อจะพาเด็กๆประดิษฐ์ของเล่นจาก นี่ค่ะ กล่องพัสดุ กล่องพัสดุหรือกล่องลังต่างๆนะคะ ที่ใช้ใส่ของมาแล้วเนี่ย เราจะเอาไปประดิษฐ์เป็นอะไรเดี๋ยวติดตามดูค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ อันแรกเลยคือลูกปัดร้อยเชือกครูอ้อเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ แล้วก็ไม้ลูกชิ้นค่ะ ไม่มีปลายแหลมนะคะ ไม่เป็นอันตราย แล้วก็เป็นชุดระบายสีผู้คุมของเรา ส่วนนี้ก็คือกระดาษลังที่ครูอ้อตัดเป็นวงกลมให้เด็กๆทั้งหมด สาม อันนะคะ แล้วก็มีสีค่ะ แล้วแต่ว่าเด็กๆจะใช้สีไม้ สีเทียน หรือสีชอล์กนะคะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราจะระบายสีชุดผู้คุมของเราก่อนค่ะ เด็กๆจะระบายสีชุดผู้คุมสีไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้ครูอ้อจะระบายเป็นสีแดงค่ะ จะได้เหมือนใน Squid Game แล้วก็อย่าลืมระบายสีพื้นหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะครูอ้อระบายสีชุดผู้คุมเรียบร้อยทั้งสองอัน เดี๋ยวเรามาประกอบป๋องแปงกันเลยค่ะ เราจะใช้กระดาษลังที่ครูอ้อตัดเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะทากาวที่ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ทาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราเนี่ยจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบไปในกระดาษลัง เราทากาวเพื่อที่ไม้ลูกชิ้นก็จะไม่หมุนแล้วก็ไม่หลุดด้วยค่ะ พอทาได้แล้วนะคะ เด็กๆสังเกตดูที่กระดาษลังจะมีช่องอยู่นะคะ ให้เด็กๆค่อยๆเสียบลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอสุดแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้กระดาษลังอีกอันมาติด เราก็จะทากาวก่อนค่ะ ทากาวให้ทั่วๆเลยนะคะ ถ้าเราใช้กาวเยอะกระดาษก็จะ ติดกันแน่นมากเลยค่ะ ปกติถ้าใช้กระดาษ เอ สี่ แผ่นบางๆ ครูอ้อก็จะให้เด็กๆทากาวน้อยๆใช่ไหมคะ แต่กระดาษลังเป็นกระดาษลังที่หนา เราใช้กาวเยอะๆได้เลยค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ประกบไปที่กระดาษลังที่เราติดกับไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ จะใช้มือกดนิดนึงนะคะ ได้แล้วนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะ นำ ลูกปัดร้อยเชือกที่ครูอ้อเตรียมมาวางไว้นะคะ เราก็จะทากาว ไปที่ส่วนของกระดาษลังค่ะ ทาเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้กาวทาตรงเส้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาเชือกมาวางแบบนี้ค่ะ กดๆนิดนึง แล้วก็ ใช้กระดาษลังอีกอันนึงนะคะ วางประกบลงไปค่ะ ส่วนนี้เด็กๆต้องใช้มือกดเพื่อที่ให้กระดาษลังทั้งสามแผ่นนะคะ ติดกันได้ดีค่ะ เอามือทับไว้แบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้มือทับไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ ให้กาวเริ่มแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูค่ะ นี่แบบนี้คือหมุนได้แล้ว แล้วก็ไม่หลุดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ กระดาษที่ครูอ้อให้เด็กๆระบายสีเป็นกระดาษสติกเกอร์ เด็กๆสามารถลอกแล้วแปะ ลงไปที่ป๋องแปงของเราทั้งสองด้านแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆแปะให้ตรงนะคะ
และนี่ก็คือของเล่นที่เราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองเสียงกันค่ะ ให้เด็กๆหมุนไปหมุนกลับแบบนี้นะคะ อ่าเด็กๆจะเห็นว่า ชุดผู้คุมของเรา เปลี่ยนสีจากแดงเป็นชมพูแดงเป็นชมพูแบบนี้ ก็เป็นของเล่นที่ทำจากของเหลือใช้ และก็ทำง่ายมากๆ เด็กๆลองไปทำกันดูนะคะ